สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูวสันต์อีกครั้งแล้วนะครับ กับรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เอ๊ะ ตัวอย่างอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ และในวันนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคนดีในท้องถิ่น เอ๊ะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะ เราไปดูเนื้อเรื่องและรูปแบบตัวอย่างอย่างง่ายกันเลยครับ ครับ เรื่องของคนดีในท้องถิ่นนะครับอ่าเราก็จะเกริ่นนำได้ว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยมีความมั่นคง มีวัฒนธรรมที่ดีงาม และมีความเจริญมาถึงทุกวันนี้ เพราะมีบุคคลไทยมากมายที่ทำความดีและทำประโยชน์ให้แก่สังคม และประเทศชาติ การศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นทำให้เรามีตัวอย่างดีๆ ที่จะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต รวมทั้งเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เอ๊ะ เรามาดูตัวอย่างเลยครับ อย่างเช่น ท่านสุนทรภู่นะครับ หรือกวีเอกของโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านเป็นกวีผู้มีชื่อเสียงของไทยในสมัยรัชกาลที่สอง ซึ่งเป็นผู้แต่งเรื่องพระอภัยมณีและวรรณกรรมต่างๆ อย่างเช่นนิราศภูเขาทอง อ่า เป็นต้นนะครับ อ่า เรามาดูเนื้อเรื่องของพระอภัยมณีนะครับ ก็คือเรื่องพระอภัยมณีนี่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดนักวรรณคดีประเภทกลอนนิทาน และเป็นผลงานที่แสดงถึงทักษะความรู้และทัศนะของสุนทรภู่อย่างมากที่สุด งานประพันธ์หลายชิ้นของสุนทรภู่ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการสอนแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นแสดงว่าต้องศึกษาเรื่องของวรรณคดีและกาพย์กลอนครับนักเรียน ต่อมานะครับก็จะเป็นบุคคลสำคัญก็คือท้าวเทพสตรีและท้าวศรีสุนทรนะครับที่วีรสตรีไทยผู้นำการต่อสู้กับพม่าที่เมืองถลาง ซึ่งปัจจุบันคือเมืองภูเก็ตนะครับ คอยปกป้องเมืองนั่นเองครับ จนยึดเมืองกลับคืนมาได้นะครับครับ และบุคคลต่อไปนะครับก็คือพญารัชดานุประดิษฐ์นะครับ ก็คือท่านได้เป็นคนคิดการปรับปรุงสภาพลายอย่างในเมืองตรังนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำยางพาราเข้ามาปลูกในไทยเป็นครั้งแรกนะครับอ่าเรามาดูเนื้อหา อของท่านกันนะครับ ก็คือได้พัฒนาปรับปรุงสภาพหลายอย่างในเมืองตรังให้เจริญรุ่งเรือง หลายอย่างด้วยกุศโลบายส่วนตัวที่แยบยลเช่นการตัดถนนที่ไม่มีผู้ใดเหมือน รวมทั้งส่งเสริมชาวบ้านให้กระทำการเกษตร เช่นให้เลี้ยงไก่โดยบอกว่าเจ้าเมืองต้องการไข่ไก่ ให้เอากาฝากออกจากต้นไม้ โดยบอกว่าเจ้าเมืองต้องการเอาไปทำยา ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟ และยางพารา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการนำยางพารามาปลูกที่ภาคใต้ จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจนั่นเองครับ และคนดีในท้องถิ่นของเราทั้งหมดคุณครูก็ยกตัวอย่างให้เป็น สามถึงสี่ ตัวอย่างนะครับ เป็นบุคคลสำคัญที่เราควรที่จะยกย่องท่านนะครับ เพราะเป็นผู้นำนำความเจริญความพัฒนาในท้องถิ่นเข้ามานะครับ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้ ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ นักเรียน